สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Genius Group อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปแกะกล่องรีวิว เจ้าเครื่องปรินเตอร์สลิปตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ Rongta รุ่น ACE H1 เดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูว่าด้านในกล่องของเครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนนะคะ เปิดขึ้นมาเลย โอเค พอเราเปิดกล่องมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะเจออย่างแรกเลยก็คือเป็นนี่เลยนะคะ เป็นคู่มือการใช้งานของปรินเตอร์สลิปตัวนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะที่เราจะเจอก็คือนี่นะคะ เป็นกระดาษสำหรับปริ้นนะคะ แล้วก็จะมี USB printer ค่ะ อันนี้เป็นสายไฟ AC นะคะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ signature ของเจ้าปรินเตอร์สลิปตัวนี้ก็คือนี่เลย ตัวเครื่องปริ้นนะคะ ซึ่งห่อมาดีมากๆเลย เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะดูกันชัดๆ Rongta ACE H1 นะคะ ตัวนี้ก็พกพาง่ายนะคะ ขนาดเบา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรูปทรงของเขาก็เรียบหรูนะคะ เรียบง่าย แต่ว่าดูดีมากๆเลย อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีในตัวกล่อง Rongta ACE H1 นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบอุปกรณ์ต่างๆให้ดู แล้วก็จะสอนวิธีการใช้งานด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวมา ต่อสายไฟสาย AC นะคะ เข้ากับตัวอะแดปเตอร์เนาะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็เอาตัวสายไฟ AC นี้นะคะ ต่อเข้าไป ตรงอะแดปเตอร์ พอต่อเสร็จแล้วเนาะ ก็ใช้ตรงหัวตรงนี้นะคะ ไปเสียบเข้ากับ ตัวปรินเตอร์ของเรา โอเค ทีนี้เปิดด้านหลังนี้เนาะ คว่ำมานะคะ มันก็จะมีฝาเปิดอยู่ตรงนี้ก็ดันออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวสายไฟนะคะ เสียบเข้าไปในช่องที่เขามีตรงนี้เนาะ เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ทำง่ายก็คือ วางแล้วก็ค่อยๆเสียบเข้าไป โอเคได้แล้ว ต่อไปก็จะใช้เป็นตัว USB printer นะคะ USB printer จะใช้เป็นหัวด้านนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย มันก็จะมีช่องสำหรับเสียบอยู่ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งปรินเตอร์ไว้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมา ใส่กระดาษกันก่อนที่เราจะไปเสียบปลั๊กนะคะ วิธีการเปิดใส่กระดาษก็คือจะมีปุ่มสีดำตรงนี้กดขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กระดาษตัวนี้ก็นำไปใส่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เรามี กระดาษตัว test อยู่แล้วนะคะ ก็จะใส่เข้าไป วิธีการใส่กระดาษก็คือวางลงไปได้เลย แล้วก็ดึงให้เขาเหลือ นิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการต่ออุปกรณ์ของ Printer Slip รุ่นนี้ ซึ่งไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็จะมาลอง test เครื่องให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง test เจ้าปรินเตอร์ตัวนี้กันดูนะคะ กระดาษที่มันเลยออกมานี้ก็ฉีกออกได้เลยเนาะ อ่ะ ขั้นตอนของการ test นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กัน โอเค นี่ได้แล้วนะคะสำหรับตัวใบเสร็จที่เราได้ test มาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าโอเค ข้อมูลนะคะ แล้วก็หมึกปริ้นอะไรก็ ดีงามมากๆเลย ไม่มีตรงไหนที่เสียหายนะคะ อันนี้ก็พอ test เครื่องเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ขั้นตอนก็ง่ายๆไม่ยากเลยเนาะสำหรับเจ้าเครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ Rongta ACE H1 สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลกันได้ทางลิงก์ที่เราได้แปะไว้ตรงนี้นะคะ ก็ไป ชมสินค้ากันได้เลยนะคะ วันนี้ Genius Group ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ